สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาค่ะ ประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ได้เดินทางก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ มาเช็คดูค่ะว่าเดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับแต่ละลัคนาราศีนะคะ มีเรื่องใดที่ดี มีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังเรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ เราก็เดินทางเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง บางคนเจอเรื่องดี บางคนเจอเรื่องหนักสลับ เอ่อ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์บางคนได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สิน บางคนได้งานใหม่นะ หรือบางคนได้คนรักใหม่ค่ะ แต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินหรือว่ามีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้นได้ หลายประการหลายเหตุผลที่แต่ละคนได้พบเจอ เรามาดูกันเลยว่าในเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ชาวลัคนาราศีกันย์จะเกิดเรื่องใดนะคะ ดาวพระพุธค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วย ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ แม้ว่าดาวพระพุธจะได้ตำแหน่งเป็นประนะคะ คืออ่อนแรงอ่อนกำลัง แต่โคจรมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ โคจรมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ก็จะส่งเสริมให้ดาวพระพุธนั้นมีกำลังที่แข็งแรงขึ้นที่มากขึ้นนั่นเองนะ ดาวประจำตัวดาวกัมมะ มาอยู่ที่เรือนพันธุ การงานของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นค่ะ แต่การมั่นคงของชาวลัคนาราศีกันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับทันทีทันใด มันจะเป็นในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ วันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณได้โคจรมาอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ในเรือนพันธุเช่นเดียวกันค่ะการเงินเข้าเรือนพันธุคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของทรัพย์สินหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินใช้เงินไปกับการต่อยอดธุรกิจใช้เงินไปกับการลงทุนใช้เงินไปกับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนั่นเองค่ะ วันที่สิบหกธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตาโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่เรือนพันธุเช่นเดียวกันดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนพันธุมาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้เป็นบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสดาวอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะและดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ที่ราศีธนูซึ่งเป็นราศีธาตุไฟไฟกับไฟเมื่อมาเจอกันนะคะแบบนี้มันอาจจะก่อเกิดเป็นไฟก้อนใหญ่ก้อนโตคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อารมณ์จะนำความเสียหายมาสู่ตัวคุณได้ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ยิ่งดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศพันธุแบบนี้นะคะอารมณ์ของคุณจะมีเกณฑ์ เกิดอารมณ์ร้อนเกิดการปะทะกับคนในครอบครัวนะคะมีเรื่องเสียหายมีเรื่องจุกจิกกับคนในครอบครัวหรือมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับการทำบ้านเกี่ยวกับการซ่อมรถเกี่ยวกับการ maintenance บ้าน maintenance รถสมมุติว่าชาวลัคนาราศีกันกำลังสร้างบ้านอยู่ในขณะนี้อาจจะมีปัญหากับผู้รับเหมาในการก่อสร้างบ้านอาจจะทำแล้วไม่ถูกใจคุณเกิดการแก้ปัญหาเกิดเรื่องจุกจิกตรงนั้นตรงนี้ผลงานออกมาไม่เป็นที่พึงพอใจก็ว่ากันไปในเรื่องของรถซ่อมที่อู่นี้เจอปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่อย่าโวยวายอย่าวีนต้องบอกแบบนี้ต้องเตือนกันแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดอะไรที่พอจะพูดคุยกันได้อะไรที่พอจะตกลงกันได้ก็ให้ค่อยๆคุยกันจะดีที่สุดนะคะอันนี้คือข้อที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังเพราะนับนับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรถอยหลังโคจรมาอยู่ที่เรือนมรณะด้วยนะคะซึ่ง การมาอยู่ในเรือนมรณะครั้งนี้ก็จะเล็งไปยังเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณก็อาจจะส่งผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่งผลในเรื่องของรายจ่ายฉุกเฉินที่มันมีเข้ามาหรือการใช้เงินในการแก้ปัญหาต่างๆนานาหรือความเสียหายในด้านทรัพย์สินของคุณนะคะต้องรอบคอบให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะโดยภาพรวมแล้วถ้าเราจะเจาะเฉพาะแค่เดือนธันวาคมนี้นะคะโดยภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่สำหรับชาวกันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะดวงดาวให้คุณแก่ดวงชะตาดาวพระศุกร์ดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรนั้นหมายความว่าการต่อสู้การฝ่าฟันความพยายามจะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่ดาว การเงินมาเป็นมหาจักรแบบนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บมีเงินออมมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชีคล่องตัวมากยิ่งขึ้นและไม่พอเท่านั้นการเงินดีมันไม่ได้หมายความว่ามีเงินเข้าอย่างเดียวแล้วไม่ออกเลยไม่ใช่นะคะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ใช้จ่ายเงินก้อนเช่นเดียวกันแต่เป็นการใช้จ่ายไปในลักษณะที่คุณพึงพอใจใช้จ่ายไปในลักษณะที่คุณอยากได้อยากมีอยากได้ของขวัญชิ้นนี้ให้กับให้กับตัวเองเป็นรางวัลให้กับตัวเองอย่างเช่นการซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดการซื้อทองแหวนเพชรนะคะหรือโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่หรือเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็ว่ากันไปค่ะคือมันมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนมันมีโอกาสได้เงินก้อนและมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบนะคะส่วนในด้านการงานนะดาวพระพุธดาวกัมมะที่มาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับงานใหญ่ๆได้รับจ็อบใหญ่เพราะมาอยู่ในเรือนดีอย่างเรือนพันธุมันเป็นเรือนแห่งความมั่นคงคุณจะมีความก้าวหน้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ support มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้โอกาสแก่คุณคือจะมีความโดดเด่นมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องการงานและเรื่องการเงินแต่ในขณะเดียวกันค่ะเมื่อชีวิตคนเรามีความโดดเด่นมันก็ย่อมมีอุปสรรคเข้ามาแทรกเสมอเส้นทางของชีวิตไม่ว่าจะใครก็ตามมันไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดรอดฝั่งนะคะปัญหามันมีอยู่ว่าดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะวันที่หนึ่งธันวาคมไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกระยะเวลาสามเดือนเศษตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนโยกย้ายที่อยู่อาศัยบางคนโยกย้ายสถานที่ทำงานบางคนมีการโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งอยู่ที่ทำงานเดิมนั่นแหละแต่ต้องย้ายไปอยู่อีกแผนกหนึ่งย้ายไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งไปเจอกับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยชอบไปเจอกับงานที่คุณรู้สึกว่าท้าทายลำบากใจในการทำงานหรือว่าอาจจะมีความอึดอัดบ้างเล็กๆน้อยๆแม้จะไม่ได้ลำบากใจมากแต่มันรู้สึกตังหงิดตังหงิดอ้าวทำงานกับคนที่เรารู้สึกไม่ถูกโฉลกประมาณนี้ค่ะมันจะมีเกณฑ์ให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจเกิดการกดดันเกิดความเครียดปะปนมาอันนี้เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคือเรื่องราวทางการงานเรื่องราวทางการเงินเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วดาวส่งเสริมดีอยู่แล้วแต่ดาวมฤตยูเนี่ยแหละค่ะที่โคจรยกย้ายในครั้งนี้มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์เรื่องใดที่มันทำให้คุณบั่นทอนหรือลดทอนตัวคุณก็ตัดสิ่งนั้นออกไปซะ อย่าไปยึดติดอย่าไปยึดถือนะคะชาวลัคนาราศีกันนะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยพยายามอย่าดองงานพยายามเคลียร์งานให้เสร็จทำอะไรให้เสร็จภายในเดือนนี้แล้วเริ่มต้นวันที่หนึ่งมกราคมด้วยความเบิกบานด้วยความสำราญใจทำบุญต้อนรับปีใหม่นะคะความก้าวหน้ารอคุณอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะทำยอดได้ปิดจ็อบได้อย่างสวยงามใครที่เคยตั้งเป้าว่ายอดขายปีนี้จะต้องเป็นเท่านั้นเท่านี้มีโอกาสที่จะได้ไปถึงเลขเลขเหล่านั้น หรือถ้าไม่ถึงมันก็เกือบๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันนั้นจะได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพฤหัสอย่างเต็มที่ด้วย เพราะในวันที่สามธันวาคมดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ได้ทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณและเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้ได้เดินหน้าเต็มที่ไม่พักองศาไม่โคจรวิปริตแล้วความเรื่องเอ่อความชื่นอกชื่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะดีมากยิ่งขึ้นใครที่มีคู่มีคนรักนะคะก็จะเข้าอกเข้าใจกันนะมีความสัมพันธ์ที่ดีพูดจากันรู้เรื่องพูดจาภาษาเดียวกันใครที่มีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner คุณก็จะได้เกิดการซื้อมาขายไปเกิดปฏิสัมพันธ์นะคะมีการติดต่อมีการเจรจามี connection ใหม่ๆได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานราชการเข้ามากุดอุดหนุนเกื้อหนุนคุณส่งเสริมบริษัทส่งเสริมร้านของคุณส่งเสริมสิ่งที่คุณทำอยู่ประมาณนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลหรือทางไกลทางต่างประเทศในจังหวะนี้ก็เดินหน้าเต็มที่นะมีเกณฑ์ที่ดีนะคะเพราะดาวพระอาทิตย์ก็โคจรไปอยู่ในเรือนดีๆอย่างเรือนพันธุมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของค่าเงินมันอาจจะมีการแปรเปลี่ยนมันอาจจะมีการ ได้ยินข่าวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจใครที่ลงทุนในหุ้นในกองทุนหรือการเทรดค่าเงินต่างๆอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะดาวมฤตยูเล็งไปยังเรือนการเงินนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเร็วลงเร็วก็ว่ากันไปเนี่ยต้องดูให้ดีใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะระมัดระวังไว้ด้วยค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ